ครับก็ถือว่าการที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยท่าน
มา
แพทองธารชินวัตร
นั่งเป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายในบริษัทผมเลย
ได้รับเชิญ
นะพี่นะ
ไปเยี่ยมเยียนประเทศจีนในวาระสำคัญยิ่ง
ให้พี่ มาช่วยผมตรงนั้นเลยในฐานะ
ก็คือครบรอบ 50 ปีของความสัมพันธ์ไทยจีนนะครับได้รับเกียรติอย่างสูง
ที่ผู้สนิทกับเจ้าของโรงงานนี้ไม่ใช่ พี่แต่คนที่ใช่ตรงนั้นไง
และได้ร่วมมือกันระหว่างประเทศ
อยู่กับผมเลย
ในวาระสำคัญที่จีนเอง
ช่วยกันพี่ เราจะโตเร็ว
กำลังปรับกระบวนเข้ามายืนอยู่เป็นผู้นำระดับโลก
พี่ ไม่เอาแบบไอ้เสียใหญ่พี่ไม่เอาหรอก
แล้วได้ร่วมมือกันหลายอย่าง
เรา ต้องโตด้วยกันพี่เราโตไปด้วยกัน
ก่อนที่ท่านนายกจะไปเนี่ยนะครับก็ได้ประสานความร่วมมือที่จีนเองก็มีความพร้อม ก็คือการจัดการเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรืออาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ที่อยู่บริเวณรอบบ้านของเรา นอกจากนั้นยังเป็นความร่วมมือด้านเทคโนโลยีซึ่งวันนี้จีนก้าวหน้ามาก นะครับเช่น DeepSeek ซึ่งเป็น AI ตัวใหม่ ซึ่ง จะเป็นการลดต้นทุนและพัฒนาศักยภาพของการสื่อสารด้านนี้จนอเมริกาและยุโรปเองก็ต้องยอมว่าจีนไปไกลมากผมเชื่อว่าความสัมพันธ์ที่ดีงามตั้งแต่ยุคนายกทักษิณชินวัตรและยุคนายกแพทองธารเนี่ยนะครับจะทำให้ประเทศไทย ของเราได้ใช้โอกาสนี้มาพัฒนาประเทศเรา พัฒนาศักยภาพในการผลิตเอาเทคโนโลยีเข้ามาและแม้กระทั่งโครงการใหญ่ๆที่จะตามมาอีกเยอะนะครับเช่นโครงการรถไฟความเร็วสูง ซึ่งจะเป็นการปรับพัฒนาทางการขนส่งคมนาคมครั้งใหญ่ของประเทศเราและในสภาเองตอนนี้ก็สามารถที่จะดำเนินการบูรณาการการขนส่ง ที่จะให้ประชาชนเอง แบกภาระน้อย และได้รับความสะดวกตั๋วใบเดียวนี่สามารถเดินทางได้ในการคมนาคมเกือบทุกสายตอนนี้พรบนี้ก็อยู่ในสภาอยู่ ผมคิดว่าท่านนายก รัฐมนตรีของเราได้ไปจีนในโอกาสสำคัญเพราะว่าในปี 18 ที่อาจารย์คึกฤทธิ์หม่อมราชคึกฤทธิ์ปราโมชได้เปิดสัมพันธ์ไทยจีนก็เป็นศักราชใหม่แล้วเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเนื่องนะครับคิดว่าประเทศไทย จะได้ประโยชน์ตั้งก้าวออกจากวิกฤตและพัฒนาบ้านเมืองไปสู่ความยั่งยืนครับ